ส่งงานครับ Civic FD นะครับ ล้อเดิมท่อเดิมนะครับแต่ catalytic ไม่มีนะ อ่ะ คันนี้เกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ ก็ เข้ามาจัดโปร 5,000 ฮะ มีตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดนะครับเปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะแล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมันโซฮอล์91นะฮะ พี่เจ้าของรถเพิ่งได้รถมานะครับก็อยากจะ ง่ายๆเลยก็บูรณะใหม่ฮะปั้นใหม่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เห็นว่าจะไปทำทรงทำสีด้วยนะครับอ่ะโอเค เกียร์ธรรมดาด้วยอย่างมัน นะฮะ โอเคก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆนะครับ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะไม่ใช่จูน5นาที10นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน นะฮะว่าเป็นยังไงเปิดแอร์นะครับ เกียร์ธรรมดาด้วย 1 ไป 1อย่างเดิมเลยเอา ยางไม่มีดอก เฮ้ยรถเยอะจังแป๊บหนึ่ง พอต่อไปก็พี่มอเตอร์ไซค์มาอีก สักครู่นะฮะ เอา MG มาอีก โอเค เอาไงครับพี่แคมรี่ อุ้ยผมก็เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ มาไวมาก อ่ะ โอเคก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านไหมอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็ <laughs> ขนาด ยางไม่ค่อยมีดอกนะ <laughs> อ่ะโอเคคันนี้น้ำมันโซฮอล์91นะ ไม่มีแคปนะครับ ตอนนั้นท่อเดิมด้วยนะครับ อ่ะพีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะฮะก็มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นเลยที่ทำนะฮะ อ่ะก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7รับเฉพาะงานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับ อ่ะ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda นะครับ ก็เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ โอเคก็ ส่งงานฮะสำหรับ Civic FD เกียร์ธรรมดา นะครับ จัดโปร 5,000 จูนน้ำมันโซฮอล์91 นะครับ โอเค ขอบคุณครับ